3 สัญญาณเตือนกระแสเงินสดกำลังมีปัญหา หากคุณเป็นเจ้าของกิจการต้องไม่มองข้ามสัญญาณเตือนเรื่องของกระแสเงินสด เพราะถึงแม้ยอดขายจะดูดี แต่ถ้าเงินสดในมือของคุณขาดเมื่อไหร่ธุรกิจอาจจะสะดุดได้ทันที สัญญาณแรกค่ะ เงินไม่พอจ่ายค่าใช้จ่ายประจำ เช่น ค่าเช่า ค่าพนักงาน แม้จะมีรายได้เข้ามา แต่กลับไม่พอค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน สาเหตุหลักอาจมาจากการเก็บเงินจากลูกค้าที่ช้า หรือบริหารการเงินไม่ดี ถือเป็นสัญญาณแรกที่ต้องระวังอย่างมาก สัญญาณที่ 2 ค่ะ ต้องกู้ยืมเงินหมุนเวียนบ่อยๆ หากธุรกิจคุณเริ่มพึ่งพาเงินกู้ยืมระยะสั้น เพื่อหมุนค่าใช้จ่ายต่างๆ แสดงว่าเงินหมุนเวียนภายในองค์กรเริ่มไม่สมดุล อาจกำลังจมทุนโดยไม่รู้ตัว สัญญาณเตือนที่ 3 ค่ะ เรื่องของสินค้าค้างสต็อก เงินของคุณอาจไปจมอยู่กับของที่ขายไม่ออก สินค้าล้นสต็อกคือเงินสดที่เปลี่ยนเป็นของ และยังไม่สามารถกลับเข้ามาเป็นรายได้ได้เร็วมากพอ เป็นปัญหาที่ส่งผลโดยตรงต่อสภาพคล่องของกิจการเลยค่ะจำไว้นะคะว่ายอดขายไม่ได้หมายความว่าเงินสดจะพอ แต่กระแสเงินสดที่ดีเท่านั้นที่จะทำให้ธุรกิจคุณรอดและเติบโตได้มากยิ่งขึ้น